ได้ตั้งห้ากระสอบปุ๋ยนะพี่น้อง <laughs> ต่อไม้ผุๆแต่ว่าขายไม่ได้เลยพี่น้อง นอกจากว่าใครอยากอยากได้จริงๆนะลอตโต้ถึงจะให้ร้อยเดียว เพราะมันเบา นอกจากใครไม่มีเขาวิ่งเข้ามาเอานี่ลอตโต้จะแบ่งให้ เอาแค่ร้อยเดียวแค่นี้แหละ ไม้เบาๆ <laughs> ไม่ได้แล้วเขาเขาเขาตำหนิ ลูกค้าของลอตโต้ก็จะเป็นร้าน ร้านต้มเนื้อเนาะ ร้านต้มร้านลาบแล้วก็ร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ชาวบ้าน คือถ้าถ้าเป็นชาวบ้านธรรมดามันจะไม่เป็นไรถ้าถ้าเขาเอาไป ใส่หม้อก๋วยเตี๋ยวใส่ หม้อต้มเงี้ยมันจะหมดเร็ว ไม่ได้เลยเขาจะว่า ไอ้เรื่องตำหนิเขาตำหนิอยู่แล้วละคน <laughs> แต่พี่น้องต้องอธิบายด้วย ว่าไม้เราประมาณประมาณไหน ไม่ไหม้ก็ประมาณ นี่แหละ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ มีตอใหญ่นี่แล้วก็นู่น ขี้เยอะพี่น้องตอไม้ผุเนี่ยขี้เยอะ ขี้นุ่นเอาไว้นุ่นเอาไว้ไปใส่ต้นพวกมะม่วง ใส่ผักใส่อะไรได้หมดเด้อ ขี้ถ่านเขาเรียก ขี้ดำควัน บ้านพี่น้องเรียกอะไร ขี้เถ้าเนี่ย เตาต่อไปก็จะประมาณนี้ เตาต่อไปมี จะมีพวกนี้แห้ง แห้งตัวนี้ แล้วก็ ตอใหญ่ๆนู่น ไปชำแหละมันก่อน แล้วก็เป็นไม้เปียกไอ้นี่มันไม้เพิ่งตัดมาใหม่ๆสดๆนะพี่น้อง ไม้สดๆเลย เขาจะสร้างบ้าน ของคุณพ่อไปจัดมา ไอ้เขาเรียกอะไร ตัดออกจากที่ที่จะที่จะถมอ่ะ จะถมสร้างบ้านอยู่อยู่ฝั่งถนนด้านนู้นนะ เขาเลยเป็นต้นไม้พวกนี้ก็เลย สางให้มันแปลนเลย เคลียร์ให้มันสะอาดมันก็เลยมีไม้พวกนี้แล้วก็ จะมาอีกประมาณสี่รถนี้ก็คือเป็นปลายไม้ ถึงฝนไม่รู้จะหมดไม่หมดนะพี่น้อง ต้องขุดเตาเพิ่ม เดี๋ยวพี่น้องจะได้ชมลอตโต้ขุดเตาอีกเตาประมาณแบบลอตโต้นี่แหละ จะได้ไปซื้อถังมาเพิ่มอีกสองถัง เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าจะไปด้านไหน มันถึงจะไม่ขวางตรงนี้ว่าจะเอาไว้เป็นที่ทำงานพี่น้อง มันต้องแยกแยกออกมา แยกออกมาจาก จากตรงตรงที่ลอตโต้นอนมันมีแต่สารเคมี มันมีพวกทินเนอร์ยูเรเทนสี สีสเปรย์ โอ้ อันตรายนะ ก็เลยว่าจะแยกมาไว้ตรงนี้ไม่รู้ว่าถ่านนี้จะเอาไปไว้ตรงไหน เดี๋ยวคิดก่อน แค่นี้นะครับขอบคุณที่รับชมครับผมขอบคุณครับ